หลังจากเดินมาทาง ขึ้นเขาปกตินะครับเดินมาทางดินก็จะมีช่วงปลายครับท่านผู้ชมก็จะมีปีนหน้าผาหินกันเล็กน้อยอย่ามาเล็กน้อยนะครับไม่มากไม่มาก
ทุกอย่างพร้อมมันมีรองเท้ามีเปล่ามีหลายๆอย่างพร้อม
มีรองเท้าด้วย
จ้ะ
โอ้
รองเท้าผ้าทอก็มีแล้วนะคะ
ครับรองเท้าผ้าท่อนะ
จ้ามีทั้งผ้าไหมผ้าฝ้ายจ้ะ
ท่านผู้ชม สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขา ก็ลงเลครับณตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่อำเภอนาโยงตำบลนามื่นซีอำเภอนาโยงจังหวัดตรังครับโดยส่วนตัวแล้วครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นลูกหลานของชาวตรังโดยกำเนิดนะครับแต่ว่าบอกตามตรงว่าไม่เคยได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่อำเภอนาโยงบ่อยสักเท่าใด ในวันนี้ครับก็เลยถือเป็นโอกาสอันดีครับที่ผมได้มาที่นี้แล้วก็ถือโอกาสนี้พาท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวมาสัมผัสที่อำเภอนาโยงไปในตัวครับ มีหลายๆท่านที่ครับในวันนี้ที่เราตั้งใจจะพาท่านผู้ชมไปทัวร์กันรับรองว่านุกแน่ครับอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาลงเลรับประกัน ไปลุยนาโยงกัน ในในเราก็มาหน้าโยงทั้งที่ครับก่อนที่เราจะไปท่องเที่ยวกันแบบลุยๆในสไตล์ของอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาลงเลเราอยากจะพาท่านผู้ชมแวะมาที่บ้านควนสวรรค์ตำบลนามื่นซีกันก่อนครับเพราะที่นี้ครับมันคือจุดกำเนิดของผลิตภัณฑ์ที่เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านชื่อดังของอำเภอนาโยงหรือว่าของจังหวัดตรังหรือว่าจะของประเทศไทยเรียกว่าได้ครับนะ บายมาครับนี่แล้วไล่คนคงจะเดาออกถูกต้องแล้วครับผลิตภัณฑ์เทวานั่นก็คือผ้าทอ หน้ามื่นซี ไปเข้าไปแลกการทอผ้ากันท่านผู้ชม ตอนนี้ผมขึ้นมาโยบนพิพิธภัณฑ์ผ้าทอหน้ามื่นซีครับท่านผู้ชมบนนี้ก็จะเป็นห้องครับใหญ่ๆมี การแสดงตัวอย่างของลวดลายต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของผ้าทอนาหมื่นศรีนะครับด้านหลังก็จะเป็นข้อกำลังต่อป้านสดๆร้อนๆเลยครับท่านผู้ชมเลยเดี๋ยวด้านหลังบรรยากาศก็ต่อป้าด้านหน้าจะเป็นร้านค้ายครับเป็นมีร้านค้ายใหญ่โตเลยด้านบนนี้ครับก็จะมีเรื่องเล่าเอกลักษณ์ของผ้าทอนาหมื่นศรีมี ลายผ้าต่างๆที่เขาเขียนชื่อไว้อย่างละเอียดครับ เอกลักษณ์ของผ้าทอนาหมื่นศรีนี่คือเขาว่าสีแดงเหลืองใช้ด้านยืนสีแดงได้พุ่งสีเหลืองโครงสร้างชัดเจนมีชื่อเฉพาะริมเช่นริมตีนแม่แคร่ลูกเกียบหน้าผาอ่ามีมีมดครับมีไล่ไล่อ่ามีเรื่องราวมากมายครับให้ให้ศึกษาหรือว่าใครจะมาอุดหนุนผ้าทอก็ต้องมาที่นี้เลยครับ นี่นะครับบรรยากาศของผ้าทอนาหมื่นศรี ท่อยากนัดในจ้าเลยตรงนะ เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับป้ารอบกันครับท่านผู้ชมน้องป้ารอบรอแล้ว ป้ารอบสวัสดีครับ อยากให้ป้ารอบแนะนำตัวท่านผู้ชมนิดครับ
สวัสดีนะคะชื่ออารอบเรื่องตั้งนะคะประธานวิสาหกิจชุมชนป้าทอนามันชีค่ะ
อ๋อนี่ อยากให้ป้ารอบอธิบายเกี่ยวกับผ้าทอมื่นซีหน้ามื่นซีให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้กันแบบกล่าวๆสักนิดกับป้ารอบ
ค่ะนะคะป้าทอนามันชีนะคะสนับเรื่องเรื่องราวของผ้าคือประมาณเกือบสองร้อยปีนะคะ
อืม
สาวนามุนชีจะต่อผ้าให้คนที่เรารักก็คือคนที่เราจะแต่งงานด้วยนะคะ แต่การที่ต่อคือทอไว้ให้ลูกชาย เวลาก่อนจะบวชนะคะก็เรียกว่าเจ้านาคนะคะก็คือทอไว้ให้หนึ่งพื้นอันสุดท้ายคือเตรียมตัวก่อนตายเขาเรียกว่าผ้าผ่านช้างหรือบุคคลทั่วไปก็จะเรียกว่าผ้าปูซ่าโยกนะคะ
อืม อืม
ผ้าทอน้ำมันชี จะเกี่ยวโยงกับเรื่องของความรักแหละครับเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาค่ะเป็นความเชื่อนะคะว่าผ้าแต่ละพื้นแต่ท่อคือเน้นเรื่องของความรักเพราะว่ายิ่งเศร้าจะจะทำให้คนที่เขารักทั้งหมดนะคะแล้วการเชื่อในพระพุทธศาสนาว่าถ้าทอผ้าผ่านช้างแล้วนะคะ จะได้ขึ้นสวรรค์นะคะก็คือมันจะมีผ้าเปรียบว่าเรามีบันไดขึ้นสู่สวรรค์นะคะก็คือมีเป็นล็อกๆนะคะพอทอผ้าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตัดแบ่งถวายพระเมื่อว่าวันเผาศพอะค่ะนี่คือเป็นความเชื่อของชาวนามุนซีนะคะ
ครับซึ่งก็เอกลักษณ์เลยปลาหลอบเอกลักษณ์ของปลาตอนามันที่ต่างจากปลาตอที่อื่นตรงไหนครับปลาหลอบ
ค่ะเอ่อเอกลักษณ์ของผ้าทอนามุนซีนะคะก็คือ เรามีส่วนประกอบโครงสร้างของพื้นผ้านะคะที่อยู่เดินพิพิธภัณฑ์นะคะ เอ่อจะมีส่วนประกอบเขาเรียกว่าริมตีน แม่แคล
อืม
หลกเกียบ ชายบัด ชายรุ่งริ่งนะคะ แล้วผ้าของเราก็คือจะไปเกี่ยวโยงกับเรื่องมโนราด้วยนะคะ
อืม
อ่าผ้านะคะยาย่ายหรือว่าทวด จะท่อไว้ให้ล้านชายไว้ออกพลานนะคะ เราชาวนามึนซี่ก็คือหมายถึงว่าเกือบทุกบ้านจะมียิ่งตาพลานนะคะนี่ก็คือเป็นความเชื่อ
ครับครับ
เป็นแต่ว่าทุกคนจะทำแบบนี้ตลอดไปค่ะ
อืม ครับ ที่จะไล่ไล่อ่ะปะหรอไล่มีไล่ได้มั้งครับ
อ่าไล่แต่ไล่คน ถ้ามาแล้วก็โรจักนะคะคือไล่แก้วจึงดวงนะคะไล่
แก้วกิ่งดวงครับ
ค่ะไล่แก้วจึงดวงเป็นไล่ที่ทำยากที่สุดนะคะ
ครับ
พอกว่าเราจะแกะไล่จากผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาทำไว้ก่อนแล้วนะคะใช้เวลาเกือบสองปีนะคะ
โอ้สองปีเลยนะปะ
ค่ะแล้วก็บอกว่าทำได้มาแล้วก็นี่ทำเป็นผ้าพื้นใหญ่ อ่าน้องก็คนที่แกะลายออกแบบลายนะคะเขาใช้เวลาประมาณหกเดือนจึงจะได้เป็นพื้นผ้านะคะเดี๋ยวพื้นผ้าที่เราทำเสร็จแล้วก็ อ่าอยากนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะเป็นผ้าที่สวยงามนะคะตอนนี้เราทำเป็นผ้าไม่เร็วค่ะ
อืมเดี๋ยวย่าปะรอบป่าเดินชมบรรยากาศการต่อป้าตะกี้นะปะรอบ
ค่ะ ได้นะคะอันนี้อันนี้นะคะการต่อผ้าตรงนี้ก็คือเป็นการต่อผ้าด้วยกีกระตุกนะคะผ้าต่อน้ำมันที่มีช่องแบบก็คือท่อด้วยกีโบราณหรือว่ากีพื้นเมืองนะคะครั้งนี้ที่ท่อที่บอกว่าท่อ
ครับครับ ครับครับ
แน่นความรักก็คืออันนี้คือชายกีพื้นเมืองนะคะอันนี้ที่อยู่ข้างหลังที่มีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็เรียกว่า
อืม <laughs>
กีกระตุกคือผ้าที่พัฒนาเพื่อจะมาตอบโจทย์เรื่องของการตลาดค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ไปชมบรรยากาศกันไหมปะรอบ
ค่ะได้เลยลูกไป
ไปครับท่านผู้ชมไปเลยบรรยากาศการต่อผ้าต่อหน้าหมื่นซี่กันครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ไปเลยบรรยากาศการต่อผ้านะครับ
ค่ะ
ด้านนี้ก็กำลังต่อเลยครับ
อันนี้เป็นผ้าก็มานะคะเออผ้าก็มาตอนนี้นะคะเราผลิตเกือบไม่ทันขายดีมากๆเลยค่ะ
ก็ดีมากเลยนะ
ค่ะ
อีกแล้วต่อยากไหมครับป้าเข้ามา
ป้าเข้ามาต่อไอ
ต่อไหมครับแฟนนะ <laughs> ตอนนี้พี่เต้ากำลังกำมักกำเหม็นกับการต่อป้าเข้ามาอยู่เลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดินกันต่อเดินกันต่อ
ค่ะค่ะค่ะ อ่าอันนี้นะคะก็อยากแนะอยากแนะนำลายนี้นะคะลายนี้เป็นลายที่ ท่านผู้ว่าตั้งชื่อให้นะคะท่านผู้ว่าไมตรีอินทุทุตตั้งชื่อให้นะคะเจอลายฟ้าตรังนะคะที่จริงเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าแต่ตอนนี้เราดัดแปลงมาเป็นสีเหลืองเพราะว่าที่เรื่องที่เรื่องตอนนี้ก็คือลูกค้าต้องการมากนะคะ
ครับ ครับ
ลายฟ้าตรังบ่งบอกถึงลายที่มันจะทำมันมันสวยงามเลยเป็นนู่นนะคะก็คือจะ
ครับ
จะจะเห็นชัดนะคะจะเห็นลายแล้วก็จะมีพอตัดแล้วมันจะสวยค่ะจะเป็นเนื้อนุ่นอยู่ค่ะ
ครับครับ
เนี่ยค่ะ
ช่วยนะตลอดนะ
ค่ะอันนี้ลายนี้จะสวยมากค่ะ
ครับ สีเหลืองช่วยเลย
ค่ะที่เรื่องนี้สวยเลยค่ะแต่ว่าเจอป่าตรังนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นลายเจ้าวรสนะคะลายเจ้าวรสจะที่นี่ที่ข้าวก็เป็นผ้าออเดอร์ทั้งหมดเลยค่ะตอนนี้มีออเดอร์ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับแสดงว่าผลิตเกือบเกือบจะไม่ตันเลยนะตลอดนะ
ค่ะตรงนี้ผลิตก็ไม่ทันเลยค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ออเดอร์หมากว่านู่นแล้วท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ไปครับท่านผู้ชมด้านเดินไปเลยด้านนู้นครับ อันนี้ไล่ไล่หลานนี่ครับบอลนี่
อันนี้ก็ก็ลายเหมือนกันค่ะคือทุกอันนะคะเป็นผ้าออเดอร์ต่างหมดเพียงแต่ว่า
อ๋อ
ลวดลายมันจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยแต่ว่าคือที่ท่านไม่ว่าได้ก็แล้วแต่นะคะตอนนี้เราเน้นต่อที่เรื่องเยอะปลูกค้าจ้างมากคือต่างตัดเสื้อต่างเป็นผ้าชิ้นนะคะคือผู้ผู้ชายก็จ้างตัดเสื้อผู้หญิงก็ตัดเป็นชุดนะคะก็คือเป็นผ้าที่ตอนนี้
อืม
บอกตามตรงว่าทำกับไม่ทันเพราะว่าเราขายดีในช่วงของเดือนกันยายนงานเกษียณอายุได้มันเนี่ยค่ะจะขายดีมากค่ะ
ครับ อ๋อช่วงนี้จะใกล้ดีใช่ไหมบอลนี่ครับนี่ด้านหน้ามีมีเป็นอะไรกันบอลเครับ
ค่ะ ไอ้ด้านหน้าเนาะก็จะจะเป็น แหล่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างหมดนะคะที่เราผลิตออกมาคือจะเป็นตั้งแต่กล้องกิฟต์ช็อปเป็นตั้งแต่ว่ากล้องราคายี่สิบบาทจนถึงราคาสองหมื่นห้าค่ะ
โอ้
เดี๋ยวไปชมกันนะคะ
ไปเล่ไปเล่มาท่านผู้ชมไปเล่ป้าโตช่วยๆตีร้านนึงครับท่านผู้ชมไปครับบอล
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในร้านค้าผลิตภัณฑ์ผ้าทอครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่กับพี่สาวนุ้ยพี่สาวนุ้ยสวัสดีครับ
ค่ะ
อยากให้พี่สาวนุ้ยอธิบายเกี่ยวกับอ่า ผ้าทอหรืออะไรต่างๆพี่สาวนุ้ย
จริงๆอะนะผ้าทอบ้านเรามันจะมีอยู่สองแบบก็คือผ้าทอแบบลายมรดกก็คือบุกตรงนี้จะเป็นเนี่ยลายที่ค่อนข้างยากก็คือเป็นลายเนี้ย
อืม ครับ
แก้วชิงดวงนะคะอันนี้เป็นผ้าที่ทอยากที่สุด
อ๋อนี่คือลายแก้วชิงดวงใช่ไหมพี่
จ้ามันจะมีลายลายนะคะผ้าลายมรดกของเรามีถึงสามสิบเก้าลาย
โอ้
ที่ที่เรามาทำเป็นผ้าหนุ่งตอนนี้ก็คือมีถึงห้าถึงหกลายเนี่ย
ครับ
มีแก้วชิงดวงแล้วก็มีดอกจันแล้วก็ดาวล้อมเดือนนะคะอันนี้จะเป็นผสมก็คือเนี่ยมีแก้วชิงดวงผสมกับลาย
ครับ อืม ครับ
อ่าพี่เสื้อได้แบบนี้ผสมกันแล้วก็มีผ้าทอยกดอกอันนี้จะเป็นผ้าตรงนี้จะเป็นผ้าไหมก็คือเนี้ย ผ้าไหมตาหนกยุงพระราชทานแล้วอีกฝั่งก็คือเป็นผ้าทอยกก็คือเป็นผ้าลายพัฒนาค่ะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเขามีหลายอย่างนะคะ
อืมครับ อ๋อฟังดู อ๋อ อืมอันนี้เป็นโบเปล่าไปเลยนะมีมีหมดนะพี่พี่เจ้าเลยนะ
ค่ะค่ะมีมีทุกอย่างพี่บอกว่ามันจะมีทุกอย่างเพราะมันมีรองเท้ามีเปล่ามีหลายๆอย่างครบ
มีรองเท้าด้วย
จ้ะ
โอ้
รองเท้าผ้าทอก็มีแล้วนะคะ
ครับรองเท้าผ้าโต้นะ
จ้ามีทั้งผ้าไหมผ้าฝ้ายจ้ะ
ท่านผู้ชม ใครอยากใช้รองเท้าผ้าโต้นะท่านผู้ชมมีด้วยครับทีนี้มีเดี๋ยวไปเลยด้านนู้นไหมพี่ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นมี
ได้ค่ะได้ค่ะ มีไอ้นุ่นจะเป็นเสื้อผ้าของผู้ชายแล้วก็มีผ้า ผ้าฝ้ายเนี่ยค่ะเป็นผ้าฝ้ายทอหยกดอกเนี่ยค่ะคือที่พี่บอกว่าลายผ้าลายพัฒนาที่เราทอจากกีกระตุกเนี่ยพวกนี้เป็นผ้าชิ้นทั้งหมดแต่เรายังไม่แปรรูปผ้าทอเราเราขายละละสามร้อยบาทนะคะ
อ๋อ ล่าละสามร้อยเลยครับอืม
ต่อละ จ้า ก็คือเมื่อถ้าฝั่งนู้นจะเป็นเสื้อผู้ชายที่เราแปรรูปมาเสร็จแล้ว
ครับอันนี้ถ้าถ้าเสิร์ฟแบบปันนี้เลยได้ไหมพี่ท่านนี้
ยกมัดก็ได้ค่ะมันจะมีรับรับทำแบบคือสั่งทำเป็นออเดอร์แล้วแต่จะเป็นร้อยล่าสองร้อยล่าเราก็รับทำนะคะ
ยกมัดก็ได้นะ ครับ ครับ
ราคา ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ราคาเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทจนถึงสามหมื่นบาทค่ะ
ยี่สิบบาท สามหมื่นครับท่านผู้ชม
จ้า
สามหมื่นครับถือว่ามัน มันต่ำยากกันยากมากนะผมเล่นะพี่พี่ท่านนะเป็นราคาที่ผมว่า
ค่ะ จ้ะจ้ะ
คุ้มค่าครับท่านผู้ชมมันมันมีเอ็นว่าทำด้วยใจด้วยนะพี่ท่านเลยนะ
ก็คือผ้านามันซี่เราทอให้สำหรับคนที่เรารัก
อ่าใช่ครับท่านผู้ชมต่อให้คนที่เรารัก
อ่า จ้ะ
เดี๋ยวไปได้บรรยากาศในร้านนะครับท่านผู้ชม
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ซ่านุ้ยมากๆนะครับขอบคุณครับ ได้เวลาลุยในแบบสไตล์ของพวกเราแล้วท่านผู้ชมไปทั่วนาโยงทั่วนาโยง อีกหนึ่งสถานที่ครับที่เราอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมถ้าใครมาเที่ยวในอำเภอนาโยงนะครับท่านผู้ชมอยากให้แวะมาที่นี่เลยครับที่นี้คือถ้ำเขาช้างให้ตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรัง วันนี้ครับเสียดายครับที่เรามาช้าไปนิดนึงครับถ้ำก็จะปิดประมาณบ่ายสามตอนนี้เรามาบ่ายสามนิดๆแต่ว่าถ้ำก็ปิดแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศด้านนอกกันแล้วกันครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนมาอำเภอนายงอยากให้เข้าไปชมบรรยากาศความสวยงามภายในถ้ำครับท่านผู้ชม ก็ ไปปีนก้อนว่าครับท่านผู้ชมอยู่คนละฝากถนนแค่นั้นเองเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปปีนเข้าไปชมวิวเมืองตรังสวยๆกัน ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันหลังมีโอกาสเราจะพามาเที่ยวนะตามเขาจะง่ายนะ สำหรับไส้ลุยครับหรือว่าไส้โฮดหรือว่าไส้บาบาบอบอแบบพวกเราครับผมแนะนำให้มาที่นี้เลยครับท่านผู้ชมที่นี้คือวัดหัวเขาตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรัง จุดจุดนี้ครับคือจุดรวมตอนที่จะปีนเข้าขึ้นไหมครับใช้เวลาไม่นานประมาณยี่สิบนาทีครับท่านผู้ชม เหตุผลไรครับที่เราแนะนำให้ท่านผู้ชมมาลำบากปีนเขาแบบนี้ เพราะวิวแต่ท่านผู้ชมจะได้เห็นด้านบนครับมันคุ้มค่าที่จะปีนครับท่านผู้ชมเพราะจากจุดจุดนี้นะครับเราจะสามารถมองเห็นเมืองตรังแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับท่านผู้ชม ไปได้ไหมอย่ารอช้าเดี๋ยววันจะตกเสียก่อนไปท่านผู้ชมไปปีนเขากัน โอเคกันที่หนึ่งครับกันที่สองกันที่สามกันที่สี่กันที่ห้า ปีนเรื่อยๆครับท่านผู้ชม เนี่ยเราไปเตะสบายๆเราไม่ไปครับท่านผู้ชมเราจะมาเตะที่ลำบากมันจะตายของอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเล่ เราปีนครับ โอเคผมจะเดินไปแล้วนะ ตากล้องครับตากล้องเตรียมรอถ่าย พี่จะเดินทางไหน รุ่งรางฟ้าสางที่ตรังเก นาวาลองเลมาถึงฝั่ง เที่ยวเมืองตรังต้องร้องเพลงเที่ยวเมืองตรังครับท่านผู้ชม ผมปีบ้าวี วู้ นี่อากาศเปิดครับท่านผู้ชมอากาศเปิดอากาศเป็นใจให้เราหวังว่าเราจะได้เห็นดวงอาทิตย์สีส้มๆดวงใหญ่ๆ ตกดิน วู้ หลังจากเดินมาทาง ขึ้นเขาปกตินะครับเดินมาทางดินก็จะมีช่วงปลายครับท่านผู้ชมก็จะมี ปีนหน้าผาหินกันเล็กน้อยอย่ามาเล็กน้อยนะครับไม่มากไม่มาก ตรงนี้ครับปีนหน้าผาพร้อมหรือไม่ครับ พร้อมนะ จะขึ้นไปแล้วนะ ปีน ปีน ค่อนข้างจะชันนะ ประมาณ แปดสิบห้าองศาเซลเซียสเอ้ยไม่ใช่ อ่า อู้ พอปีนเขาขึ้นมาจะมีบันไดนะ นี่ขึ้นได้ไหม แต่กล้องเรายังไรทิ้งครับไม่รู้ปีนขึ้นมาได้ไหมบายบายแล้วแต่ว่า อยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขากันลงเล่ไม่ใช่รายการธรรมดาบ้า กี่โมงนะ วู้ ยังไม่ตึงครับตรงนี้ยังไม่ใช่จุดสุดยอดที่แต่ว่าก็ เห็นวิวสวยงามแล้ว ถึงแล้วท่านผู้ชมแค่ถึงแล้ว วู้ วู้ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ โอ้ วัดหัวเขาครับท่านผู้ชมวัดหัวเขา หลังจากเหงื่อพอซึมครับเราก็มาถึงยอดเขาพอดีเหงื่อพอซึมเลยครับท่านผู้ชม อย่างที่บอกครับนี่คือบรรยากาศที่ผมว่า คนตรังต้องขึ้นมาสัมผัสให้ได้ครับสักครั้งหนึ่งต้องขึ้นมาสัมผัสให้ได้ สองน้ำตกสี่สิบหกล้านนา เมืองราชาประทับที่กลางใจไม่นะเร็วเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเคยคิดว่าดวงอาทิตย์ตกดินมันตกค่อยๆตกอันนี้เราหนังเลยจากจุดนี้มัน แป๊บเดียวใช้เวลาประมาณ นาทีต้องนาทีได้นะไหมนะ
หน่วยใหญ่นะ
เอาหน่วยย่อยนัดกับท่านผู้ชมวันนี้ ซึ่งแหละพอดวงอาทิตย์กำลังลับปั๊บดาวบนดินก็ส่องสว่างทันทีไหมนะดาวบนดินก็คือเมืองตรังบ้านเราครับท่านผู้ชม นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจบางส่วนของอำเภอนาโยงครับท่านผู้ชมย้ำว่าบางส่วนเท่านั้นยังมีอีกหลายสถานที่ครับที่เรายังไม่มีโอกาสได้ไปในทริปนี้ สำหรับ อี พี นี้นะครับเราเพียงตั้งใจที่อยากจะสื่อสารให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า จังหวัดตรังบ้านเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายๆที่ครับท่านผู้ชมที่บางที่เราอาจจะมองข้ามมันไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ต้องไปไหนไกลหรอกครับพี่น้องชาวตรังเพราะจังหวัดตรังบ้านเราก็มีครบทุกอย่างอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจหนึ่งไลค์เป็นกำลังกายจนกว่าจะพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับวันนี้ผมในตัวแทนของทีมงานอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาการลงเล่ทุกๆคนต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ